ผมเมินมันมาตลอดนะ ผมนึกว่ามันเป็นก๊อกแก๊กคันหนึ่งอ่ะ พอเรามาขับดูวันเนี้ยนะ ผมรู้เลยว่าเขาปราณีตมาก คือถ้าเกิดคุณบอกว่ามันไม่เห็นบรรทุกของได้เยอะเหมือนรถกระบะ คือบอกเลยว่าไปซื้อรถกระบะครับ NV เนี่ยอนาคตไกล ผมว่าอีกหน่อยนะ มันจะต้องเป็นรถยอดนิยม ครับจะช่องเสี่ย John 90 นะครับก่อนอื่นเลยเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องเรานะผมขอเพื่อนๆคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe เท่านั้นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้มีรถดีๆมาทำรีวิวให้ดูนะผมได้รับเกียรติจากคุณออฟนะครับเป็นเจ้าของเต็นท์รถ เอส ดับเบิลยู รถบ้านเมืองปทุม นะเต็นท์นี้ก็จะ เน้นขายแต่รถนางฟ้ารถจากเต็นท์เนี่ยนะครับก็คือคัดสวยทุกคัน เนาะก็ลองดูครับลองไปส่องเฟซดูนะที่อยู่ข้างหน้าเรานะครับเป็นรถกระบะ ขนาดเล็กยอดนิยมตลอดกาลนะครับก็คือ Nissan NV ซึ่งรถรุ่นนี้นะครับ คน Gen Y Gen X เนี่ยก็จะคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีเนาะคือผมขอเล่าประวัติให้ฟังอย่างรวบรัดสั้นๆเลยนะครับก็คือในปี เก้าสิบสาม นะครับนิสสันเนี่ยเขาทำ NV ออกมาในตัวถังของแวน นะก็คือใช้เครื่องแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยร่วมกับ Sentra บี สิบสาม เครื่องยนต์เป็นคาร์บูเรเตอร์ขนาด หนึ่งพันหกร้อย นะครับก็คือรหัส จี เอ สิบหก ดี เอส นะ ให้แรงม้าอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ กว่าม้า ซึ่งไอตัวแวนนี่แหละครับก็ถูกใช้เป็นแท็กซี่ในสมัยนั้นด้วย แต่ว่าตัว NV ที่เป็นแวนนะครับก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จในยอดขายเท่าไหร่ จนในปี เก้าสิบห้า นี่แหละครับ NV เนี่ยเขาถึงยอมทำโมเดลกระบะออกมาเนาะโดยที่จะเป็นตัว single cab อย่างเดียว นะครับเครื่องก็ยังเป็นคาบูอยู่นะยังเป็นเครื่องของ Sentra บี สิบสาม ไฟเลี้ยวก็จะเป็นไฟมุมส้มแล้วรถก็จะเป็นรถที่แบบแห้งๆไม่มีอะไรเลยนะครับวิทยุก็ไม่มีวัดรอบก็ไม่มีซึ่งผมถือว่างานหยาบมากนะครับเนี่ยไม่มีวัดรอบเนี่ยพวงมาลัย power ก็ไม่มีให้จนปี เก้าสิบหก เนี่ยโอเคก็ยอมใส่พวงมาลัย power เข้ามาละแต่คราวนี้ ปี เก้าสิบเจ็ด จนถึง เก้าสิบแปด อันเนี้ยผมว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญสำหรับผมนะเพราะว่า NV เนี่ยเขาก็เริ่มใช้เครื่องหัวฉีดแล้วนะครับรหัส จี เอ สิบหก ดี อี บางคนก็เรียก ดี เอ็น อี นะคือผมก็ไม่แน่ใจว่ามันต่างกันยังไง เก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบแปด นี่แหละครับมันออกโมเดล Queen Cab ออกมาแล้วก็คือ King Cab ของรถกระบะนั่นแหละครับมันจะเป็นตอนครึ่งนะเป็นเครื่องหัวฉีดแล้วก็เริ่มมีออปชันต่างๆเพิ่มความสะดวกสบายขึ้นมาบ้างรีวิวของผมในคลิปนี้นะครับผมจะเจาะจงไปที่ NV ตั้งแต่ปี เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด ขึ้นไป ที่เป็นเครื่องหัวฉีดโอเคนะวันนี้ที่ผมเอาคันนี้มานะครับมันมีความพิเศษยังไงคือผมมองว่ามันเป็นคันที่คลีนที่สุดแล้วก็สวยสมบูรณ์ที่สุดคู่ควรแก่การเอามาศึกษาเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยดีกว่านะมันเป็นไงบ้างดีไซน์ด้านหน้าของเขานะครับก็จะบ่งบอกถึงความเรียบง่ายนะความเฉิมนิดๆนะครับแล้วก็ความน่ารักนะเนี่ยมาดูตัวไฟหน้านะไฟหน้าเนี่ยมันเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะครับก็ถ้าเป็นตัวใหม่กว่านี้นะมันก็จะเป็นไฟผมไม่แน่ใจนะเขาเรียก multi reflect หรือเปล่านะครับมันก็จะให้ความสว่างที่ดีกว่านี้นะก็จะเป็นไฟที่แบบค่อนข้างล้าสมัยอะนะถ้าเทียบกับรถปัจจุบันนะครับไฟเลี้ยวก็ยังเป็นไฟมุมส้มอยู่ทุกคนสังเกตดีๆนะแบบนี้เขาเรียกว่าไฟลึก นะถ้าเกิดเป็นปี สองพัน ขึ้นไปเนี่ยเขาเรียกไฟยาวซึ่งไอ้ไฟยาวเนี่ยมันก็จะกลับไปเหมือนกับ เอ็น วี ที่เป็นตัวแวนเมื่อปี เก้าสิบสาม แล้วก็กระจังนะกระจังเนี่ยผมชอบมีเอกลักษณ์สูงมากเลยครับกระจังเนี่ยมันเป็นเนื้อชิ้นเดียวกันกับ กันชนหน้า เห็นไหมซึ่งผมว่าเออมันก็แปลกดีนะแล้วก็ทะเบียนนะฮะทะเบียนเป็นสีเขียวเห็นไหมก็คือจดทะเบียนเป็นรถกระบะนะครับเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยมันมีคิ้วดำด้วยนะครับไอ้คิ้วดำกับไอ้ขอบตาดำเนี่ยผมว่ามันรับกันดีมากๆเลยนะมัน มันเฉ่มจับใจเลยอะผมว่า ตัวคลาสสิกอ่ะ ควรจะเล่นตัวไฟลึกสำหรับผมนะอันนี้ส่วนตัว ด้านข้างนะครับสำหรับผมนะคือมันน่ารักจับใจเลยยิ่งถ้ามันไม่มีไอ้ตัวตู้ข้างหลังเนี่ยนะครับเห็นไหมทรงมันจะแบบ อืมคือผมว่ามันดีอ่ะ เห็นมันวิ่งบนท้องถนนเนี่ยในสภาพที่สมบูรณ์นะคือผมว่ามันสวยจริงๆครับความยาวทั้งคันของเขานะครับอยู่แค่ สี่จุดสอง เมตรเท่านั้น ซึ่ง เป็นรถที่คล่องตัวสูงมากๆมันสั้นกว่า Toyota Vios อีกครับแล้วก็ส่วนช่วงล่างเนาะคันนี้คือช่วงล่างเดิมๆเนี่ยเดิมๆมันจะสูงเต่อแบบนี้เลย นะซึ่งผมว่าดีนะครับมันเป็นคุณสมบัติของรถกระบะที่ขาดไม่ได้ คือมันต้องมีความ ออฟโรดนิดๆสามารถลุยน้ำท่วมขังได้เบาๆเส้นทางทุรกันดารแบบ ไม่ได้มากอะไรให้มันไปได้นี่แหละคุณค่าที่แท้จริงของความเป็นรถกระบะแล้วก็ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับมันจะเป็นคอยสปริงนะซึ่งมันจะ เหมือนรถเก๋งเลยแต่แค่ มันเป็นกระดองของรถกระบะมาครอบไว้แล้วก็ยกสูงช่วยมันนิดนึงล้อแม็กนะครับจะเป็นขอบสิบสี่เดิมๆก็จะอย่างเงี้ยแหละนะครับน่ารักดีเอาไปใส่สิบห้าก็สวยครับบางคนเห็นเอาไปทำซิ่งส่วนไอ้ตู้ใสตรงนี้นะครับ มันก็จะ มาจากโรงงานเลยนะตรงนี้ อืมคือผมไม่แน่ใจสเปคมันนะครับบางตัวก็มีบางตัวก็ไม่มี เห็นไหมเขาเรียก Queen Cab เนี่ยประตูนะครับเนี่ย สำหรับผมนะ รู้สึกถึงความบางครับ อืมคือรถญี่ปุ่นมันก็คงได้แค่นี้แหละ แต่คันเนี้ย เคาะดูรอบคันแล้วนะครับ คือแบบเดิมๆบางๆไม่เคยมีชนเลยมหัศจรรย์มาก ด้านท้ายของเขานะครับก็จะแบบมีความสั้นป้อมน่ารัก เนาะแล้วก็ เนี่ยผมชอบตรงนี้ ตรงสติกเกอร์ด้านล่างนะครับเห็นไหมห้ามใช้ลากจูงเป็นการเตือนเราแล้วก็ย้ำเราจริงๆนะครับว่ามันไม่ได้แรงเยอะเหมือนรถกระบะ ที่เป็นกระบะจริงๆนะย้ำอีกครั้งว่าคันนี้มันคือรถเก๋งนี่แหละแต่แค่มีกระดองรถกระบะมาครอบไว้แค่นั้นเองการเปิดด้านท้ายของเขานะครับจะต้องเปิดเป็นสองจังหวะนะเนี่ยนี่กระจกใหญ่ด้วยนะครับ สวยจังหวะที่หนึ่งเนี่ยเราก็เปิดขึ้นมาอย่างนี้ก่อนเห็นไหม อ่าแล้วก็จังหวะที่สองเราก็เปิดแบบนี้ได้อีกนะครับ ซึ่งบรรทุกของได้เยอะจับใจเนาะยิ่งถ้าตัวไหนไม่มีไอ้ตู้ใสตรงนี้นะครับก็จะเพิ่มพื้นที่การบรรทุกได้เยอะกว่านี้อีกคราวนี้นะครับผมเชื่อว่ามันต้องมีคำถามว่าแบบด้านหลังเนี่ยมันสามารถบรรทุกผู้โดยสารได้ไหมเห็นไหมเพราะมันมีกระจก แบบช่วยระบายอากาศให้เราหายใจอะนะ คือผมมองว่ามันทำไม่ได้นะครับทำได้ไม่ดีเนี่ยนะคือผมต้องนั่งตัวงออย่างเงี้ยนะครับเฮดรูมมันไม่เหลือเลยจริงๆเนาะแต่ผมคิดว่าถ้าไม่มีไอ้ตู้เนี่ยนะครับมันยังพอนั่งได้อยู่บ้างนะแต่ว่าอย่านั่งไปไหนไกลนะครับเพราะนั่งบรรทุกหลังเนี่ยมันอันตรายมากโดยเฉพาะเดินทางไกลเนี่ยนะครับมันมีหน้าต่างเอาไว้แบบ สื่อสารกับคนในรถได้ด้วยนะเนี่ยเออคือผมชอบมากเลย สร้างสรรค์แล้วก็มีประโยชน์มาก การปิดด้านหลังก็จะปิดเป็นสองจังหวะนะครับนี่คือจังจังหวะที่หนึ่งเนาะแล้วจังหวะที่สองก็ เหมือนกันนะครับ ย้อนทางกับกับตอนเปิดเนาะก็เรียบง่าย มีแค่นี้แหละครับ ห้องเครื่องของเขานะครับก็จะค่อนข้างโล่งโปร่งสบายตานะอันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ จี เอ สิบหก ดี อี นะครับบางคนเรียก ดี เอ็น อี นะอันนี้ผมไม่ทราบความต่างจริงๆ ก็จะเป็นเครื่องหัวฉีดขนาด หนึ่งพันหกร้อย นะครับท่อกรองอากาศตรงนี้เพื่อนๆสังเกตดีๆนะเครื่องคาบูกับเครื่องหัวฉีดเนี่ยมันต่างกันตรงนี้แหละนะครับเห็นไหมตัวหัวฉีดมันจะเป็นสี่เหลี่ยมลักษณะนี้ นะ ก็หัวฉีดมันก็จะดูแลง่ายกว่าแล้วก็ทนทานกว่าประหยัดน้ำมันกว่าแรงกว่าด้วยพัดลมหม้อน้ำมีมาให้สองตัวนะครับเรื่องการระบายความร้อนเนี่ยอันนี้ก็สบายใจหายห่วงมีความเรียบง่ายทนทานสูงนะครับอะไหล่ก็เยอะ ภายในนะครับของเขาเนี่ยถือว่าเรียบง่ายนะคือไม่หรูหราแต่ ปราณีตมาก นะครับดูการประกอบของเขาเนี่ยนะผิวสัมผัสของเขาเนี่ยคือดีมาก นะครับคันนี้สภาพสวยมากเลยครับพวงมาลัยไม่มีริ้วรอยเลยนะคอนโซลเนี่ยก็เนียนกริบเลยอันนี้มาเป็นพวงมาลัยสี่ก้านแล้วนะครับก็ถ้าเป็นตัวก่อนนะเนี่ยมันจะเป็นสองก้านหน้าจอของเขาเนี่ยไม่มีวัดรอบให้ ซึ่งผมว่ามันไม่โอเคมากๆเลยนะ ยิ่งถ้าเป็นกับเกียร์ธรรมดาด้วยเนี่ยผมจัดว่างานหยาบเลยนะครับ คือแบบ แล้วจะเปลี่ยนเกียร์ยังไงอ่ะฟังเสียงเหรอ ซึ่งมันเป็นวิธีของรถที่โบราณแล้วก็ล้าสมัยมากนะครับไม่ควรจะเกิดขึ้นในรถยุค เก้าสิบ ระยะทางก็ยังเป็นแบบแอนะล็อกอยู่นะแผงคอนโซลตรงนี้นะครับตรงกลางเนี่ยเห็นไหมก็ วิทยุเดิมนะครับวิทยุเดิมติดรถจากโรงงานเนี่ยยังใส่เทปอยู่เลย นะครับแล้วก็สภาพสวยด้วยนะแอร์ก็จะเป็นการปรับลักษณะเนี่ยนะ สไตล์รถยุค แปดสิบ นะครับ เอออันนี้ก็น่ารักคู่ควรในการอนุรักษ์ไว้นะครับ ช่องใส่เหรียญอีกแล้วเหรอ หรือว่าช่องเขี่ยบุหรี่น่าจะเขี่ยบุหรี่นะอันนี้ก็ ช่องเก็บของนะครับมีลักษณะเป็นหลุมที่ว่าหย่อนลงไปก็ใช้งานได้จริงนะครับของมันจะไม่กระเด็นออกมาเท่าไหร่ เออเกียร์ นะครับเกียร์ก็เรียบง่ายนะแล้วมีตัวนี้ด้วย อันนี้เอาไว้ดัก คนมีอายุนะครับเอาไว้เป็นตัวล็อกนะครับสำหรับรถสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาล็อกรถเนี่ยการขโมยมันจะเป็นลักษณะนี้แหละ เก๊ะด้านซ้ายนะเวลาเปิดเนี่ยมันจะต้องเปิดลักษณะนี้บิดแล้วดึงออกมานะครับ เก๊ะดูใหญ่นะแต่ช่องก็ใหญ่เหมือนกันนะครับก็ เนี่ยถ้าดูดีๆช่องเก็บของเก็บได้เยอะมากคันนี้ กระจกเป็นแบบมือหมุน นะครับซึ่งดีมากๆนะสบายใจหายห่วงเรื่องมอเตอร์เสีย เบาะของคันนี้นะครับจัดว่านั่งสบายมาก เป็นรถบ้านที่แบบคือใส่ใจอ่ะอืมเป็นรถที่ประกอบออกมาแล้วก็ทำออกมาได้แบบค่อนข้างเนี้ยบ ถ้าเทียบกับราคาของมันสภาพของเบาะคันนี้จัดว่าสวยมากจริงๆครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะเนี่ยปรับกระจกข้างเนี่ยใช้มือปรับลักษณะนี้นะครับนี่เด็ก Gen Z จะไม่มีวันได้เห็นสิ่งนี้ อามีนี่อีกจุดหนึ่งนะเนี่ยเป็นรถยุค เก้าสิบ ที่มีช่องวางแก้วมาให้แล้วนะครับผมขอชมเชยมากเนี่ยข้างล่างมันจะเป็นก้นเอาไว้แบบสำหรับหย่อนแก้วกาแฟลงไปนะถ้าเป็นแก้วกาแฟเย็นมันจะฟิตพอดีเลยครับอันนี้สรรเสริญมาก เบาะหลัง สำหรับคันนี้ผมถือว่าเกือบนั่งได้แล้วกันนะ เออ legroom เนี่ยมันก็จะไม่เหลือนะครับแต่มันก็ไม่ถึงขนาดโดนเบียดนะอันนี้เป็นตำแหน่งคนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่านะครับอันนี้ผมนั่งนะ แล้วถ้าเกิดคนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าอย่างผมมานั่งตรงนี้อีกนะครับมันก็จะชนขาพอดีเลย headroom เนี่ยเห็นไหมครับชนหัวพอดีเป๊ะเลยนะ ถ้าคุณจะให้เพื่อนโดยสารติดรถ ไปในเมืองเนี่ยมันก็ทำได้อยู่ครับแต่ถ้าเดินทางไกลเนี่ยผมว่ามันคงจะเหนื่อยแล้วก็ลำบากมากคือผมเข้ามานั่งแป๊บเดียวเนี่ยครับไม่ถึงหนึ่งนาทีอะผมเวียนหัวแล้วครับนี่ขนาดรถจอดเฉยๆนะแต่สิ่งที่ผมชอบก็มีอยู่นะครับในกระจกข้างมันเป็นกระจกเปิดได้เขาเรียกกระจกหูช้างนะอันนี้น่ารักนะครับรับลมได้แล้วก็ช่องเก็บของด้านข้างมีมาให้ทั้งสองฝั่งซึ่งเป็นช่องที่ใหญ่มากอันนี้ผมก็ชอบอยู่ โดยรวมนะครับห้องโดยสารด้านหลังถือว่าไม่ผ่านนะ อืมเว้นแต่ถ้าเกิดคุณเป็นแบบเด็กตัวเล็กๆจริงๆอ่ะอันนี้ไม่แน่นะก็จะเหมาะกับ วางของมากกว่านะมันก็ดีกว่ากระบะ single cab ที่คุณไม่ต้องเอาของไปใส่กระบะหลังไงคุณก็เอามาใส่ข้างหลังเนี่ยเป็นกระเป๋า ของกระจุกกระจิกของคุณอ่ะ การขับขี่ในเมืองของ Nissan NV ตัวนี้เลยนะครับจัดว่าดีมากๆคล่องตัวสูงมาก นะคือคันเร่งอ่ะมันเป็นธรรมชาติดีครับระยะฟรีแทบไม่มีนะน้ำหนักก็ดีด้วยเบาๆกดปุ๊บทำงานเลย นะครับเบรกก็ดีครับเบรกไม่หัวทิ่ม คือมันใช้ง่ายนะครับ น่ารักน่ารักเนาะคือมันก็ เป็น feel รถบ้านที่แบบ ค่อนข้างปราณีตค่อนข้างใส่ใจอะนะพวงมาลัยเนี่ยผมชอบนะพวงมาลัยนี่ระยะฟรีแทบไม่มีนะดูดิเห็นไหม เนี่ย <laughs> คือพวงมาลัยน้ำหนักมัน มันดีนะหมายถึงว่า หมายถึงว่าใช้ในเมืองนะเออแล้วก็ค่อนข้างกระชับสรีระของเขาเนี่ยอย่างที่บอกมันก็แค่ สี่จุดสอง เมตรเท่านั้นเองมุดซ้ายมุดขวาในเมืองเนี่ยคือทำได้ดีจริงๆแล้วก็ feel การขับนะครับมันจะเหมือนแบบ มีความนั่งเก้าอี้อยู่บ้านอะช่วงล่างนะครับของ NV เนี่ย ถือว่าค่อนข้างนิ่มนะถ้าเทียบกับรถกระบะทั่วไปเนี่ยคันนี้นิ่มกว่าเยอะนะเพราะมันเป็น ช่วงล่างของรถเก๋งนะครับมันเอามาจาก Sunny บี สิบสี่ เพราะฉะนั้นเวลาเราขับรถกระบะ NV ตัวเนี้ยนะมันก็จะรู้สึกเหมือนขับรถเก๋งนี่แหละครับ ช่วงล่างก็จะออกนุ่มๆหน่อย แต่ก็จะแบบมีความเด้งด้วยนะตามสไตล์รถบ้าน ของญี่ปุ่น เครื่องยนต์ เครื่องยนต์นี่ผมชอบ อัตราเร่งไม่น่าเกลียดนะ ศูนย์ถึงหกสิบเนี่ยโอเคมันไปได้ดีเลยแหละ แต่หกสิบขึ้นไปมันจะเริ่มตื้อๆแล้ว นะอาจจะเป็นเพราะว่ากำลังเครื่องอะไรมันไม่ได้เยอะมั้ง การขี่นอกเมืองเนี่ย พวงมาลัยเนี่ยมันจะรู้สึกไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเท่าไหร่สำหรับการขับนอกเมือง คือมันจะเบากับหนักแบบ ไม่ค่อยสัมพันธ์กับความเร็วอ่ะ อืมมันจะแปลกๆ แต่ผมก็ยังชอบ ความแน่นความคมของพวงมาลัยนะ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะระยะฟรีคันนี้น้อยมาก นะครับ แต่แค่น้ำหนักมันไม่เป็นธรรมชาติ ส่วนช่วงล่างเนี่ยมันก็จะออกลอยนิดนึงนะครับ ก็จะออกร่อนๆหน่อยเวลาเราขับความเร็วสูงเลยเพราะอย่างยิ่งตอนเข้าโค้งนะ มันก็จะเหมาะกับการขับขี่แบบไปเรื่อยๆนะครับ อย่าไปรีบร้อนอะไรคันนี้ NV เนี่ยมันจะมีอาการท้ายเบานะ มันก็จะรู้สึกวิวๆนิดนึง แต่คันนี้มันติด คล้ายๆ Carry Boy นึกออกไหมเออมันติดมาจากโรงงานละ ซึ่งมันก็จะกด นะ มันก็จะมีน้ำหนักมากดด้านท้ายพอสมควร มันก็ ไม่ได้รู้สึกว่ามันลอยนะครับ คือผมว่ามันช่วยเรื่อง balance น้ำหนักรถได้ดีพอสมควรเลยครับ เพราะฉะนั้น NV ตัว Queen Cab ที่ไม่ได้ติดไอ้ตู้ข้างหลังเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะลอยแล้วก็เด้งกว่านี้พอสมควร คนที่ไม่ได้ติดตู้มานะครับไอ้ตู้ใสๆข้างหลังเนี่ย ผมว่าถ้าเกิดคุณมีการบรรทุกของบ้างนิดนึงนะสักห้าสิบโล นะร้อยโลอะไรเงี้ยมันก็น่าจะช่วยได้เยอะพอสมควรเหมือนกัน คือผมว่า feel มันเป็นแบบรถจ่ายตลาดของจริงอ่ะ คือคุณซื้อไปบรรทุกของเล็กๆน้อยๆนะครับ เอาไปค้าขายไปปิกนิกเล็กๆน้อยๆเนี่ย คือคันนี้มันเป็นรถที่แบบเหมาะกับการขับสนุกแบบเอาฮาจริงๆอะครับ คือไปเรื่อยๆ touring คือไม่รีบร้อนเลยจริง ๆ มันไม่ใช่รถ performance นะครับ มันทำไม่ได้นะ แต่ผมว่ามันก็มีเคล็ดลับที่มันทำให้รถ firm ขึ้นเกาะถนนขึ้นนะครับ ก็คือคุณอาจจะ ไปใส่แม็กขอบ สิบห้า นะครับ แล้วก็ให้ออฟเซ็ตมันยื่นๆหน่อยนะ ให้ฐานล้อมันกว้างขึ้น นะครับ หน้ายางจาก หนึ่งแปดห้า ก็ใส่เป็น หนึ่งเก้าห้า อะไรเงี้ย ผมคิดว่ามันก็จะช่วยให้มีความมั่นใจในการ เกาะถนนมากขึ้นกว่านี้อีกพอสมควรเนาะ ถ้าเทียบกับรถเก๋งทั่วไปอะ performance มันจะสู้ไม่ได้ คุณเชื่อไหมว่าคันเนี้ย เท่าที่ผมลอง test มาหลายๆคันนะ ช่วงล่าง ให้ความรู้สึกดีกว่า แล้วก็มั่นใจกว่า Toyota Soluna ถ้าที่ผมลอง test มานะ ไม่ว่าจะรุ่นเก่ารุ่นใหม่เนี่ยนิสสันจะ ทำได้ดีกว่าเพื่อนเสมอในเรื่องของช่วงล่าง แต่ถ้าเทียบกับรถกระบะนะครับ คือมันขับง่ายกว่าเยอะ มีความนุ่มนวลแล้วก็มีความคล่องตัวสูงมาก ถ้าเกิดคุณคิดว่าจะซื้อรถกระบะ โดยที่ไม่ได้บรรทุกของหนักมากมายนะครับ บรรทุกอิฐบรรทุกปูนเนี่ยนะคือ NV ผมว่าก็น่าสนใจนะ NV กระบะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องคาบูหรือว่าตัวหัวฉีดก็ตามเนี่ยเขาเล่นกันแค่หลักหมื่นเองครับ นะดังนั้นนะถ้าเกิดคุณจะหา NV มาใช้สักคันนะ ผมแนะนำให้เล่นเครื่องหัวฉีด นะเพราะราคามันไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่หรอกครับ แล้วก็เอาคันที่เขาซ่อมจบมาแล้ว มันเป็นเรื่องธรรมดานะครับที่คุณซื้อรถเน่าๆมาเนี่ยค่าซ่อมค่าปั้นแพงกว่าราคารถที่เราซื้อหลายเท่านะมันมีความเป็นไปได้สูงมากนะครับ ดังนั้นเลือกคันที่มันแบบสวยๆนิดนึงสมบูรณ์นิดนึงจะดี แพงนิดแพงหน่อยอย่าไปสนใจครับ การซ่อมบำรุงเนี่ยของคันนี้เท่าที่ผมศึกษารีวิวมานะครับ ถือว่าค่อนข้างง่ายแล้วก็ราคาถูกมาก คืออะไหล่มันเยอะจริงๆครับ เพราะว่ามันใช้อะไหล่หลายๆชิ้น ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ช่วงล่างเนี่ยร่วมกับ Sunny บี สิบสี่ ได้เลย เรื่องค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาตรงนี้ก็หายห่วงนะครับ เราไม่ต้องพูดถึงก็ได้ ถ้าถามว่าระหว่างผมกับคันเนี้ยเป็นยังไงผมจะซื้อไหมอืมคือผมคิดว่าถ้าเกิดผมยังไม่มีรถกระบะบรรทุกของนะครับ แล้วก็ยังต้องการรถเก๋งรถบ้านเนาะใช้เพิ่มสักคันหนึ่งเนี่ยเออคือผมซื้อนะ มันเป็นรถที่แบบ เอาไปบรรทุกเล็กๆน้อยๆก็ได้นะครับเวลาจะซื้อของนะซื้อต้นไม้ซื้อหมาซื้อแมวเข้าบ้านเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์มาก คือจะขับไปรับไปส่งลูกที่โรงเรียนก็ได้นะครับเพราะมันก็มีความเป็น feel แบบรถเก๋งคันหนึ่งแล้วเป็นรถเก๋งขนาดเล็กด้วยนะ ที่มันดันบรรทุกของกระจุกกระจิกเล็กน้อยได้ เสียดายที่ผมมีรถกระบะแล้วนะครับ และเป็นรถกระบะบรรทุกหนักด้วยนะซึ่งวงเล็บว่าตั้งแต่ได้มาไม่เคยบรรทุกหนักเลยนะครับ ก็แค่แบบขับกระปิดกระปอยเฉยๆก็เสียดายเหมือนกันเนี่ยเอาจริงๆนะ NV นะครับ ผมเมินมันมาตลอดนะ ผมนึกว่ามันเป็นรถกระบะคันเล็กแล้วก็แบบก็แก๊กคันนึงอ่ะเออแต่ว่าพอเรามาขับดูวันเนี้ยนะผมรู้เลยว่าเขาปราณีตมากนะครับเขางานประกอบเขาก็ดี แล้วก็feeling ช่วงล่างนะเครื่องยนต์ต่างๆเนี่ยคือรู้เลยว่านิสสันเนี่ยเขาตั้งใจนะครับ แล้วก็คัดสรรมาให้เราเนี่ยคือมันเป็นรถที่แบบคุณภาพคันหนึ่งเลยอะถ้าเทียบกับราคาของเขา สรุปนะครับ Nissan NV ก็เป็นรถที่ผ่านเกณฑ์ยุค 90 ทุกประการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง maintenance maintenance อันนี้เราข้ามไปได้เลยนะครับ มันก็แค่รถนิสสันนะที่ว่าเป็นเครื่องช่วงล่างร่วมกับ Sunny บี สิบสี่ นะครับ อันนี้ทนทานซ่อมบำรุงถูกนะครับ หายห่วงนะ แล้วก็เรื่องการใช้งานอันนี้เกินผ่านนะคือผมมองว่ามันเป็นรถที่ใช้งานชีวิตประจำวันในเมืองได้ ใช้บรรทุกของกระจุกกระจิกน่ารักได้ คือมันเป็นรถอเนกประสงค์ที่แบบดีเลิศเลยอะนะ คือถ้าเกิดคุณบอกว่ามันไม่เห็นบรรทุกของได้เยอะเหมือนรถกระบะ คือบอกเลยว่าไปซื้อรถกระบะครับ ไม่ค่อยเหมาะกับคนที่สาย performance นะ ถ้าคุณอยากได้รถขับขี่มั่นใจแบบจริง ๆ ของจริงอะนะฮะ คุณไปซื้อ Sunny บี สิบสี่ นะ แล้วก็สามเรื่องราคานะครับ เรื่องนี้ก็ผ่านแบบไม่จำเป็นต้องพูด เพราะว่ารถมันแค่หลักหมื่นนั้นเองครับ เนาะคือใช้ใช้ไปเถอะครับ ใช้ไป ห้า ปีทุบทิ้งยังคุ้มเลย คันนี้เหมาะใครบ้างนะครับสำหรับผมนะเศรษฐกิจแบบเนี้ยมันเหมาะกับคนที่เพิ่งเริ่มทำธุรกิจใหม่ๆนะ เอส เอ็ม อี หน้าใหม่ๆทั้งหลายเนี่ยนะครับผมว่า NV เนี่ยตอบโจทย์คุณมากนะคือคุณจะบรรทุกของกระจุกกระจิกก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้สัญจรไปมาในเมือง นะเพื่อติดต่องานเนี่ยก็ทำได้ แล้วก็จะลุยพื้นที่ธุรกันดารแบบเบาๆ ก็ยังพอทำได้ครับ คือมันเหมาะกับทุกอาชีพเลยครับ ถ้าคุณไม่ใช่ผู้รับเหมานะคันเนี้ยโอเคมากๆ และอันนี้มันเป็นความเห็นส่วนตัวนะ ย้ำว่าส่วนตัวล้วนๆนะครับ ผมเชื่อว่า NV เนี่ยอนาคตไกล ผมว่าอีกหน่อยนะ มันจะต้องเป็นรถยอดนิยม เพราะว่ารถกระบะไซส์เล็กขนาดเนี้ยผมไม่เคยเห็นนอกจาก Daihatsu Mira แอล แปดสิบ ที่เป็นรถกระบะ แล้วก็ Suzuki Caribbean Sporty คู่แข่งคันนี้ ผมว่าไม่มีนะอืมคือพยายามนึกแล้วก็ยังอาจจะมีแต่อาจจะไม่แบบ คืออาจจะมีแต่ไม่ชัดเจนคำถามประจำคลิปนะครับ Nissan NV เนี่ย คุณว่ามันน่าซื้อไหม แต่ผมซื้อนะอืมช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อย